สวัสดีค่ะสำหรับลคลิปนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเหมาะกับใครคลิปนี้เหมาะกับคนที่ลงทะเบียนเปิดโค้ดกับ Unilever Life ไปแล้วนะคะท่านถึงค่อยมาดูหรือสําหรับคนที่อยากลองเริ่มทำนะคะไม่ว่าจะเปิดโค้ดหรือยังไม่เปิดโค้ดแต่เคยได้ยินเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับแพลตฟอร์มธุรกิจของเราไปแล้วถ้าท่านมาฟังคลิปนี้แล้วท่านยังไม่เคยฟังว่าแพลตฟอร์มเราเป็นยังไง ย้อนกลับไปฟังแพลตฟอร์มและวิธีการรับเงินจากธุรกิจเราก่อนใครที่ผ่านการฟังเรียบร้อยอาจจะยังรู้สึกว่าเอาละพร้อมจะเริ่มแล้วเนี่ยไม่ฟังก็ได้นะคะคลิปนี้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากเตรียมพร้อมแบบ1 0อยซหรือยังรู้สึกแบบยังกลัวยังไม่กล้าไม่เคยทาอะ่ะจะต้องทําอะไรยังไงบ้างนะท่านก็มาถูกคลิปแล้วจะขอเวลาไม่นานนะคะจะเล่าเรื่องราวบางเรื่องให้ท่านฟังจะต้องบอกว่าอยู่ในลีเวอร์ไลฟ์ของเรานะคะมีแพลตฟอร์มในการจ่ายผลตอบแทน และการสร้างองค์กรธุรกิจที่มีรากฐานดั้งเดิมมาจากธุรกิจที่หลายคนเรียกว่าธุรกิจเครือข่ายบางคนบอกเครือมันไ่ทันจะขายแล้วนะคะอยากกลับบ้านแล้วนะคะอ้มันเป็นธุรกิจ MLM เหรอมันหลอกมึงมึงหลอกมาอะไรแบบนี้ก็เลยจะเรียนว่าอย่างนี้ค่ะธุรกิจนี้เนี่ยนะคะมีรากฐานมาจากธุรกิจแบบนั้นก็จริงแต่ถามว่าธุรกิจแบบนั้นเนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ค่อยจะชอบนะคะหรือถึงแม้กระทั่งว่าออกจะเกลียดด้วยซ้ำที่เรียกว่าขยงเลยก็ได้นะคะแต่ก่อนอื่นที่จะเล่าเรื่อง o r i e n t a t i o n ปฐมนิเทศให้ฟังเนี่ยนะคะต้องบอกว่าถ้าธุรกิจนี้ไม่ดีจริงนะคะเป็นธุรกิจหลอกหลอกลวงลวงไม่มีอนาคตจริงเนี่ยบริษัท่างยูนิลีเวอร์ก็คงไม่ก้าวเข้ามาทําตรงนี้นะคะอันนี้ก็เลยอยากจะเรียนเป็นเหตุผลแรกให้ท่านสบายใจไว้ทีนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าในธุรกิจแบบนี้เนี่ยท่านมักจะพบเจอคนที่ก้าวเข้ามาทําธุรกิจที่เรียกว่าเครือข่าย MLM คล้ายตรงแล้วก็ไม่ค่อยประสบความสําเร็จนะคะแปของคนเหล่านั้นนะคะไม่ประสบความสําเร็จนะคะอีก20%ก็มีนะคะที่ ประสบความสําเร็จแต่ถามว่าคนฝั่งไหนเยอะกว่าคนไม่ประสบความสําเร็จเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่ามากๆเลยพะท่านเริ่มทำอยู่ใน v e r Life นะคะพอท่านเริ่มเล่าเรื่องของแผนไรได้บางคนอาจจะแบบว่าอุ้ยมันก็เป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันก็เป็นไอ้พวกแบบบอกต่อเครือข่าย m l m หรือเปล่านะคะ ก็ต้องเรียนว่าเป็นค่ะเป็นรากฐานมาจากตรงนั้นแต่อย่างนี้ค่ะเราต้องเข้าใจว่าธุรกิจนี้ก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคนไปตั้งมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทําความเข้าใจว่าในชีวิตจริงเวลาท่านไปทําธุรกิจนะคะหรือท่าน,นไปเปิดโอกาสผู้คนท่านอาจจะเจอคําถามหรือเจอทัศนคาาติข,ของคนบางคนที่รู้สึกไม่ค่อยเปิดรับหรือเขาเองมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเคยเจอคนที่ไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวชนิดที่ล้มดังๆมาก่อนนะคะ<ๆ>ก็เลยอยากจะฝากหลักการให้พิจารณาทั้งหมดเนี่ย 3ข้อแน่นอนค่ะเราจะบอกว่าทําไมคนบางคนถึงประสบความสําเร็จและทําไมคนบางคนถึงไม่ประสบความสําเร็จแต่ขออุไว้ก่อนนะคะว่าคนประสบความสำเร็จจะต้องทําอย่างไรขอเป็นคลิปถัดไปคือ how to start ในธุรกิจนี้แต่สําหรับคลิปนี้เรามาเข้าใจกันค่ะว่าคน80%ที่เคยผ่านธุรกิจลักษณะนี้มาแล้วไม่ประสบความสําเร็จนียเกิดอยู่จากเหตุผลเพียงแค่3ข้อนี้เท่านั้นไม่มีเกินนี้แล้วนะคะไม่มีเกินนี้จริงๆนะคะ เรามาดูกันข้อแรกคือคนพวกนี้ไม่รู้จริงนะคะเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะว่าเอ้ยพวกธุรกิจอย่างเงี้ยมันชอบจะไปเรียนเยอะๆเรียนล้างสมองล้างสมองะอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะบอกว่าถ้าสมองเราไม่สะอาดไปล้างกันเถอะค่ะมันจะได้สะอาดพูดเล่นนะคะแต่ก็จะบอกว่าพูดเล่นก็เหมือนพูดจริงนะคะทำธุรกิจเนี่ยลองคิดดีๆนะคะสมมติเราเป็นพนักง,งานมาทั้งชีวิตเลยเราไม่เคยทําธุรกิจอะไรเลยเนี่ย เราจะต้องทำธุรกิจเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะใช้แนวคิดความคิดแบบการเป็นพนักงานนั้นน่ะมาใช้ทำธุรกิจไปไปได้ไหมคะ เป็นไปนไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ถึงตกม้าตายตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือไม่ชอบเรียนในพวกนี้มันชอบชวนไปเรียนไม่ชอบก็เลยเจอคนไม่รู้จริงเยอะมากมานะคะถ้าเกิดใครเกิดทันยุกนกเขาเรียกว,ว่าเท่าแก่เอ็มรอยรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาบอกคนพวกนี้ชอบพูดว่าอะไรไม่ต้องมาสอนพี่เลยพี่รู้ไอพี่น้องมาชวนเนี่ยนะโอ้ยง่ายมากขายใช่ไหมแลแบบ้วพี่โอ้ยเดี๋ยวพี่จะสอนให้เข้าใจ มันก็ต้องทํายอดไหมธุรกิจไหนในโลกไม่ต้องทํายอดทํายอดทุกธุรกิจล่ละค่ะต้องชวนคนไหมมีธุรกิจไหนท่านนาคนเดียวแล้วมีไรายได้เป็นหมื่นหมื่นล้านไหมคะก็ไม่มีค่ะเช่นเดียวกันค่ะ Unilever Life ท่านจะทําท่านก็ต้องมีคนมียอดแต่มันไม่ใช่แค่น้นแต่จะบอกว่าการเรียนรู้ให้ธุรกิจนี้ทําเราสําเร็จเนี่ยมันไม่ได้ยากแต่มีคําพูดคํานึงนะคะซึ่งจริงอย่างมากเลยนะคะธุรกิจนี้เนี่ยเหมือนเส้นผบบางภูเขาจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายาก,ก็ยากง่ายขนาดที่คนเนี่ยไม่ต้องเรียน เรียนจบอะไรมาเลยก็สามารถประสบความสําเร็จได้เพราะอะไรเพราะเขาเนี่ยทำตามสเต็ปขั้นตอนอย่างที่เราเนี่ยได้คนมีผู้มีประสบการณ์มาเขียนบอกไว้แต่คนบางคนที่แบบคิดไม่ตกคิดอยู่นั่นน่ะนะคะเรียนรู้เรียนเยอะฉันเดี๋ยวออกแบบเองนู่นนี่นันน่นบางครั้งเขาเรียกว่าคิดจนตัวตายนะคะก็ยังไม่ประสบความสําเร็จเลยนะคะ และจริงๆแล้วธุรกิจนี้เนี่ยมันมีการเขียนสเต็ปนะคะแล้วก็โครงสร้างในการทําธุรกิจออกมาเสร็จหมดแล้วนะคะเพียงแค่ท่านเนี่ยสละเวลาเข้ามาเรียนอย่างน้อยเนี่ยทุกๆวันเลยนะวันละ2ชั่วโมงเนี่ยทุกๆวันเนี่ยประมาณ2-3เดือนเนี่ยเรียกว่าท่านเนี่ยจะพูดเก่งกว่านกเลยเก่งกว่าคิดได้ดีกว่า ทำได้ดีกว่าเลยแต่สุดท้ายแล้วขอให้แค่มาเรียนค่ะคนส่วนใหญ่ไม่ยอมมาเรียนรู้แล้วก็บอกว่าเรารู้แล้วนะคะก็เลยตกม้าตายตรงที่ว่าพอคิดว่ารู้แล้วก็เลยไม่ได้รู้ว่าที่ถูกต้องจริงๆมันทํำยังไงทําจริงๆแล้วมันได้มันทํำยังไงนะคะส่วนใหญ่ไปคิดเองเออเองก็เลยประสบความล้มเหลวแล้วก็จะมาด้วยคําพูดที่ว่าโอ๊ยเคยสมัครมาเยอะละทํามาเยอะละไอ้แบบเนี้ยมันไม่ได้จริงลอกนะคะแต่ส่วนถ้าท่านเป็น business partner แล้วท่านไปเจอคําแบบนี้ท่านอึง้งเลยค่ะถ้าท่านเนี่ยเพิ่งมาจอย ธุรกิจกับเราได้ไม่ถึงสองามวันเนี่ยแล้วท่านไปเจอ,องนี้ท่านจะ,อะเออไปเลยนะคะท่านก็ทํำยังไงนะคะให้ท่านนะคะใจร่มๆนะคะแล้วอ๋อบอกในใจลองถามเขาดูว่าตอนที่เขาได้ทําธุรกิจลักษณะนี้มาก่อนเขาได้ไปเรียนรู้ไหมนะคะเราต้องบอกท่านเลยท่านดีใจว่าร้อยทั้งร้อยนะคะคนที่พูดแบบนั้นมักจะบอกท่านว่าไม่ไปเรียนหรอกง่ายๆเด,ดี๋ยวพี่สอนให้แปลว่าเขาไม่ได้เรียน นี่คือคนกลุ่มแรกแล้วทำไมต้องเรียนไม่เรียนได้ไหมก็ต้องบอกว่าถ้าเราคิดดีๆนะคะสมัยนี้เนี่ยคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องมาเรียนปริญญาตรีเราก็ได้นะเศรษฐีระดับโลกเขาเป็นเรียนกันแต่นกว่าการเรียนหนังสือก็ยังดีอยู่นะคะลองไปเรียนหนังสือเนี่ยเรียนอะไรก็ได้คอร์สอะไรก็ได้ไม่ต้องไปเรียนปริญญาก็ได้ท่านจะหารายได้เพิ่มสักอย่างหนึ่งแม้กระทั่งการทําออนไลน์หรืออะไรท่านยังต้องไปเทคคอร์สเพิ่มเลยเพราะเรื่องราวดีๆนะคะครูดีๆเนี่ยเขาก็อยากจะให้กับนักเรียนที่ยินดีที่จะจ่ายจ่ายเพื่อเป็นตัวแทน การเรียนรู้ว่าเฮ้ยฉันตั้งใจเรียนจริงๆนะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ขอให้เรียนขนาดเรียนกัน6 0 0ันเออกไปแล้วยังงงๆไม่รู้จะทําธุรกิจอะไรดีเราเรียนยอมเรียนเลยเรียนปริญญาตรี4ปีจบมายังไม่รู้จะไปทํางานอะไรใครให้ทําอะไรได้6 0 0 0 2 0 0 0เราทําทําไมเรายอมทาล่ะคะท่านกถามว่ามีธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่เรียนแล้วแค่3เดือนแล้วท่านลองเอาไปทําจริงๆให้เวลาไม่เกิน1ปีท่านสามารถรับรายได้เป็นแสนและเป็นแสนตลอดชีวิตได้ อย่างนี้น่าสนใจไหมคะนี่คือข้อแรกค่ะคนส่วนใหญ่ไม่รู้จริงข้อที่2ค่ะคนส่วนใหญ่ไม่ทํา ธุรกิจนี้ต้องบอกว่ามันเป็น long term business เหมือนเราปลูกต้นยางพาราหรือต้นมะม่วงกว่าที่อะไรต้นไม้พวกนี้มันจะให้ดอกให้ผลตลอดเวลาเนี่ยนะคะถ้าต้องใช้เวลาปลูกจากต้นเล็กๆเ,เลยเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยสาปีแล้วแต่ต้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิด3-4ปีแรกอะมันไม่ให้ดอกให้ผลท่านไปเขย่าต้นมั้ยคะแก่เร็วออกมาดูดินะไม่นะเราไม่ทําแบบนั้นกับต้นไม้ถูกไหมคะแล้วเราก็ไม่ฆ่ามันด้วยแล้วมันเราก็ไม่เอาน้าร้อนไปลาดให้มันตายเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆทนุถนอบเขานะคะธุรกิจยูนิลิเวอร์ไลฟ์ก็เช่นเดียวกันท่านสามารถทำสำเร็จได้นะคะเพียงแค่ขอแค่ว่านอกจากเรียนรู้แล้วเนี่ยต้องลงมือทำสมการก็คือความสำเร็จเท่ากับการลงมือทำที่มากพอและนานพออีกครั้งนะคะ มันคือการลงมือทําที่มากพอนานพอนะคะหลังจากที่ท่านได้เรียนรู้วิธีการทําอย่างถูกต้องแล้วนะคะจึงจะเกิดเป็นความสร็จขึ้นมาได้นะคะทีนี้พอเราไปทําธุรกิจนี้เนี่ยเราอาจจะเจอใครบางคนที่รู้สึกอู้ไม่ชอบเลยแล้วก็บอกเราว่าโอ้ยไม่ต้องมาชวนพี่หรอกพี่นะเหมือนหนูเลยเรียนมานะเยอะมากเลยเข้าทุกคอร์สล้วฟังแล้วไงจะช็อกตายเอานะคะตายละฉันคิดว่าฉันน่ะเรียนมาดีแล้วนั้นฉันตั้งใจจะมาให้โอกาสทําไมฉันเจอแบบนี้ล่ะเขาไม่เห็นจะชอบเลยเรียน ก็เท่านั้นแหละไม่จะได้ตังเลยเนี่ยพี่นะโค้จะตั้งใจทําเลยพี่ทําทจริงจังเลยนะน้องเวลาท่านเจอคนแบบนี้หายใจลึกๆใจร่มๆแล้วถามเขากลับไปว่าแล้วครับพี่สุดยอดมากเลยค่ะไม่ทราบว่าพี่ทํานานไหมคะน้องจะเรียนท่านอย่างนี้ค่ะเหมือนปลูกต้นไม้ถ้าใครคุยกับท่านนะคะไม่ได้ทําธุรกิจนี้อย่างจริงจังขีเส้นใต้นะคะก็คือทําทุกวันนั่นแหละคําว่าอย่างจริงจังไม่ได้ตั้งใจทําทุกวันไม่ได้ตั้งใจไปเรียนรู้แล้วเขาบอกท่านว่า<ม>โอ๊ย พี่ทำนานพี่ทำตั้ง3เดือนแน่ธุรกิจบน,นโลกนี้นะคะรวมถึงธุรกิจใหญ่ๆเลยที่เป็นสตาร์ทอัพทั้งหลายก่จะตั้งหลักได้จริงๆเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังใช้เวลาเป็นหลักปีนะคะ2ปี3ปีเพราะฉะนั้น,นการร่นระยะเวลาตรงนั้นเป็นเหลือหลักปีก็ถือว่าน้อยแล้วบางคนเนี่ยให้เวลาไม่ถึงปีแล้วเ,เลิกไปสะกดขอเลยนะคะทําธุรกิจนี้ลองทําจริงสิคะตามที่โค้ชท่านแนะนำเนี่ยเป็นเวลาติดการอย่างน้อย1ปีถ้าท่านไม่เห็นอะไรเลยโอกาสรอท่านอยู่คะ่ะ ท่านคิดว่าตรงอื่นยังมีโอกาสให้ท่านทําอะไรอีกเยอะแยะแต่คอยท่านลอง1ปีแล้วท่านจะได้รู้และสัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่า passive income หหลัก7หลักเนี่ยมันมีจริงๆนะคะถ้าเกิดท่านแค่เป็นคนที่ลงม,มือทําจริงนะคะก mm hmm. ลุ่มที่3นะกลุ่มนี้เยอะที่สุดในประเทศไทยและต้องบอกว่าหลายในประเทศน้องมีโอกาสไปทําที่ฟิลิปปินส์นะคะที่มาเลเซียมานะคะกลุ่มนี้เยอะที่สุดเลยก็คืออยู่ผิดบริษัท เยอะมากๆนะคะในประเทศไทยเนี่ยนะคะเรามีองค์กรที่คอยควบคุมกํากับดูแลธุรกิจประเภทที่เรียกว่าเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะคะเรียกว่าสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยที่ดูแลให้ทําธุรกิจอยู่ในจัรยาบัรรและกฎจัรยาบัรณที่ดีงามรวมถึงนะคะมีสคบที่คอยดูแลให้ธุรกิจนี้ถูกกฎหมายอยู่แต่กันั้นก็จะขาก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเปิดทุกอาทิตย์ปิดทุกวันถ้าลองจินตนาการสิะคะว่าไอธุรกิจประเภทเปิดทุกอาทิตย์ปิดทุกวันเนี่ยมันก็เหมือนร้านกาแฟที่แบบว่าสะดุดล้มหน้าคว่ำตรง ุตบาทเนี่ยเดี๋ยวไปโผล่อีกร้านกาแฟหนึ่งอีกแล้วนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจแบบนี้จึงมีทั้งบริษัทที่จริงและยั่งยืนได้กับบริษัทที่ไม่จริงแล้วก็อาจจะไม่ค่อยยั่งยืนแล้วดูได้ยังไงข้อแรกเลยบริษัทนั้นเนี่ยนะคะให้ดูเรื่องของสินค้านะคะเรื่องของสินค้าสินค้าเป็นยังไงต้องเป็นสินค้าที่1เป็นสินค้าที่ใช้แล้ว หมดไปหรือ repeatable ใช้แล้วหมดไปอปาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันล้างจานสระผมทุกวานล้างรถแต่งหน้า,าทาผิวอุป,ปโภคบริโภคธุรกิจในอุตสาหกรรมใหญ่ๆใ,ในโลกสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเข้าอยู่ไม่กี่อุตสาหกรรมแล้วค่ะแต่อุปโภคบริโภคนะคะหรือการซื้อขายสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นธุรกิจที่มักจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่ทสุดในโลกเสมอนะคะและบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกก็ก้กาวเข้ามาทําธุรกิจนี้และหรือมีหุ้นส่วนในธุรกิจแบบนี้ เสมอเลยนะคะเพระาะฉะนั้นเนี่ยการเลือกทําธุรกิจแบบนี้ควรจะเป็นอุปโภคบริโภคซื้อใช้หมดไปกลับมาซื้อใหม่ได้ถ้าเป็นสินค้าประเภทของอนุญานะคะเครื่องเขยาา่าค้าราคาเขย่าวควันหม้อแบบรับประกันตลอดชีวิตชุดชินในตัดใจเองบอกว่าโอ้ใส่ก็ได้ทั้งชีวิตเลยดีไหมของคุณภาพดีแน่นอนแต่ต้องเรียนว่าใครจะเปลี่ยนสินค้าบางสินค้าบ่อยๆถูกไหมคะก็ไม่มีนะเพระาะฉะนั้นเนี่ย จะให้ดีต้องเป็นสินค้าที่เขาซื้อใช้แล้วหมดไปนะคะแล้วก็ซื้อกินอีกสินค้าต้องเป็นแบบไหนอีกต้องเป็นแบบเขาเรียกว่า u s a g e ก็ค,คือว่าเป็นการใช้ประจําวันจริงๆนะคะสินค้าบางอย่างเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะแต่ว่าเป็นสินค้าที่ไม่ได้ใช้จริงๆเช่นสินค้าของอุญานนะคะจริงๆอย่างบางท่านพูดถึงกาแฟกาแฟก็ดีค่ะแต่กาแฟก็ไม่ใช่ทุกบ้านใช้จริงๆถูกไหมนะคะบางคนก็กินกาแฟแต่กินร้อนกินเย็นไม่เหมือนกันอีกนะคะก็จะลำบากนิดนึงและสุดท้ายค่ะต้องเป็นสินค้าที่ need นั่นคือต้องจําเป็นต้องใช้จริงๆ ไม่สับผมได้ไหมคะไม่แปลงฟันได้ไหมคะเป็นโรคไม่กินยาหมอได้ไหมคะไม่ดูแลตัวเองได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ในธุรกิจที่ซึ่งมีสินค้าประเภทที่ใช้แล้วเนี่ยเป็นสินค้าที่ท่านต้องใช้มันมีความจําเป็นที่ต้องใช้มันจริงๆนะคะอันนั้นคือประเภทของสินค้าในเรื่องของสินค้ายังมีส่วนหนึ่งคือต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีแม้ใครมันก็พูดว่าดีทั้งนั้นแหละใช่ค่ะธุรกิจนะคะใครๆมันก็พูดว่าสินค้าตัวเองดีทั้งนั้นแต่สินค้าของ Unilever l i f e เราเป็นสินค้้าาที่ออกกแบบบใหหเมะั กายวิภาคนะกันแล้วก็ผิวของคนไทยหรือคนในแถบเอเชียเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะนะคะยูนิลิเวอร์เราไม่เชื่อว่าสินค้าชิ้นเดียวใช้ดีทั่วโลกเพราะฉะนั้นสูตรจึงออกแบบมาให้เหมาะกับคนย่านนี้โดยเฉพาะอาหารเสริมก็เหมาะกับกายวิภาคก็คือขนาดของตับของไตของท่านโดยเฉพาะนะคะและที่สําคัญคือผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมนะคะแล้วก็มีการพิสูจน์วิจัยจริงในคนที่เขาเรียกว่า คลินิคเค t เ t สเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสบายใจได้เลยนะคะ <S <S เสร็จแล้วนั้นคือเรื่องของสินค้าค่ะเรื่องต่อไปคือเรื่องของแผนการตลาดค่ะ แผนการตลาดเนี่ยอย่าเอามาอวดกันประเภทว่าไข้ใจได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยนะคะท่านต้องลองจินตนาการดูว่าแผนเนี่ยให้ท่านพิจารณาว่าดีหรือไม่ดีให้ท่านดู2ข้อคะ่ะหนึ่งเป็นธรรมชาติจริงหรือเปล่าเป็นธรรมชาติหรือเปล่าให้ดูยังไงคือว่าธุรกิจนี้นะคะถ้าเกิดว่าทําไปแล้วไม่มีการมาบังค,บงบงคับอย่างนั้นบังคับอย่างนี้บังคับอย่างโน้นนะคะมีลักษณะเป็นธรรมชาติบอกต่อได้อย่างเป็นธรรมชาติ สร้างทีมได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่มีการบังคับขาบังคับข้างบังคับหัวบังคับท้ายไม่มีแบบนั้นนะคะมีการจ่ายเป็นสเต็ปก็จริงแต่ไม่มีการบังคับสิ่งใดที่มันผิดปกตินะคะหรือมีการบังคับมันก็เหมือนมนะิวแทนเคยดูดีเอ็กซ์แมนไหมมันก็เกิดการกลายพันธุ์นะคะก็จะเกิดเรื่องมุนหวายขึ้นในภายหลังอันนั้นคือข้อแรกและ2อคือยั่งยืนจริงไหมถ้าเกิดว่าแผนจะยั่งยืนก็คือดูที่ไหนแน่นอนคะ่ะดูที่คุณภาพของสินค้าถ้าคุณภาพของสินค้าดีนั่นแหละคะ่ะจึงจะทําให้แผนการตลาด แผน่นการตลาดที่จ่ายท่านได้เดือนละสิล้านร0อยล้านแต่สินค้าหรือบริการที่เขาให้บริการนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นสินค้าที่ดีหรือไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายหรือเปล่าและไม่แน่ใจว่าเป็นสินค้าที่ยั่งยืนไหมมีโอกาสค่ะ ที่มันจะมายั่งยืนต่อให้แผนธุรกิจใจทั้ง10ล้านแต่ถ้าเคลื่อนอะไรออกไปไม่ได้เลยแล้วเหลือศูนย์ก็เท่ากับ10ล้านคูณศูนย์ก็แปลว่าศูนย์ค่ะจบกันถาดไม่ได้เงินนะและสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของจังหวะเวลาอยูนิลิเวอร์ไลฟ์ตอนนี้เป็นปีที่20เหมือนเด็กวัยรุ่นที่มีทั้งกําลังมีทั้งความรู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแล้วก็เต็มเปี่ยมที่จะไปข้างหน้าต่อในช่วงชีวิตที่ยังเดินหน้าต่อไปนะคะ,ะฉะั้นต้องบอกว่าในธุรกิจแบบนี้บางคนชอบเข้าไปทําในบริษัทที่่เเปปิดดใหมๆจะะะไ้้็นนนตสายะคะ ต้องระวังว่าบางบริษัทเปิดใหม่ต้องดูว่าบริษัทเขามั่นคงด้วยไหมเพราะบางบริษัทเนี่ยถ้าได้เป็นต้นสายก็จริงแต่อยู่แป๊บเดียวเนี่ยปิดบริษัทไปซะแล้วนะคะก็ทําให้หลายคนเนี่ยเจ็บปวดมากๆแต่บริษัทที่อยู่กับเราเนี่ยต้องบอกว่ายูนีลีเวอร์ไลฟ์เปิดมา20ปีมันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเขาไม่ปิดไปแล้วนะคะเขาอยู่แน่เขาอยู่นอนเขาอยู่เอาจริงเอาจังแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากบอกเลยก็คือยูนิลิเวอร์ไลฟ์เนี่ยนะคะเป็นปีที่ซึ่งโอ้โหเรายังโตไปได้อีกเยอะมากๆนะคะแล้วที่สําคคััญก็ือยง คนเยอะมากที่ยังไม่รู้ว่า Unilever Life เปิดแพลตฟอร์มให้คนมาร่วมเป็นธุรกิจได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโดนว่าเอ้ยไม่เอาไม่ทำเนี่ยมันนอ้อย่างเช่นไปนคุย10คนเนี่ยอาจจะตอบรับถึงครึ่งหนึ่งหรือถึง6 0 7 0เปเนลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีโอกาสเยอะมากๆนะคะแต่แล้วนองว่าราจะพูดซันซะหน่อยนะคะนี่ยาวไปเลยฝากไว้เท่านี้นี่คือเหตุผลว่าทําไมคนส่วนใหญ่จึงไม่ประสบความสําเร็จในธุรกิจลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอนะคะว่าทํา Unilever Life ศึกษาคนเหล่านี้ให้เข้าใจเวลาไปเจอพวก เขาเขาอาจจะไม่ชอบเขาอาจจะมีความคิดหรือทัศนคติที่ติดลบเพราะว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีที่เขาเคยเจอแต่อยากบอกทุกท่านนะคะว่าอย่าไปกังวลค่ะเราแค่เข้าใจเขาแล้ววันนี้เขาได้เจอท่านหรือท่านได้ดูคลิปนี้ก็เหมือนกับท่านต่อไปจะได้เป็นทูตสันตวะรษมตรีที่ไปให้ความรู้ที่ถูกกับคนทั่วไปให้เขาเนี่ยผ่อนคลายจากทัศนคติหรือประสบการณ์อันเลวร้ายแล้วมาเจอกับบริษัทที่เป็นพาร์ทเนอร์ระดับโลกอย่างยูนิลีเวอร์ ซึ่งเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีจริงๆที่จะพาเขาพลิกชีวิตได้เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะว่าทำอย่างไรและเริ่มต้นอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ